เอาละครับจังหวะนี้ พลังล็อกกี้240โอ้ยโคตรแรง เบาได้เบาหน่อยครับผมเอ้ยโดนกล้องถ่ายรูปอ่ะ ชิบหายแล้วไฟแดง เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ <laughs> ชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS 22 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาส่งหินนะครับผมไม่ใช่หินดิเป็นดินนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดินมาส่งที่สายงานก่อสร้างที่อยู่ตรงหน้าของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เขาน่าจะกำลังก่อสร้างโรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมส่วนที่ที่เราจะไปเอาดินเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมวันนี้ก็วิ่งไป1พ่วงก่อนแล้วกันนะครับผมก็ประเดิมงานแรกนะครับผมของล็อกกี้ของเสี่ยบาสนะครับคันนี้ก็แต่งเต็มมานะครับดูไฟซะก่อนนะครับผมนี่ฮะมีระบบไฟด้วยนะครับนี่เป็นไงทุกคนโคตรสวยนะครับแต่งเต็มครับคันนี้นะฮะสวยงามมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันว่าจะลั่นขนาดไหนนะครับสำหรับล็อกกี้ เป็นไง ว้ามีเสียงโบวีดด้วยนะครับไม่ธรรมดานี่หว่ารถคันนี้โอ้โห ไปเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงโม่นะครับเพื่อที่จะไปเอาดินนะ ไปครับผมก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแล้วกันนะครับโหดูทางดินะครับ สงสัยเมื่อคืนฝนตกนะครับผม แล้วผมจะวนเพื่ออะไร <laughs> ทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ไง <laughs> เมื่อกี้เราขับเลยมานะครับผมโอ้โทษทีครับ พอดีเบลอไปหน่อยครับเมื่อคืนนอนดึกนะครับผม ไปครับผมออกเดินทางเฮ้ยมีไฟแดงด้วยป่ะไฟเขียวไฟเขียว let's go <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้เปิดกล้องให้ดูนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ขับจอยพวงมาลัยนะ สาเหตุที่ไม่ได้เปิดก็คือ จอยพังนะครับผมแค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากมาย นะเอ้ยกล้องพังนะครับผมไม่ใช่จอยพังนะครับ <laughs> เบลอละเบลอละ เริ่มเบลอแล้วนะครับผม น่าจะตรงไปอ่ะนะเอ้ยเราผ่าเอ้ยอะไรอ่ะ เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะแล้วผ่าไฟแดงเหรอมันเกี่ยวกันปะ เฮ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรวะเอา อะไรอ่ะ อันนี้ไฟเขียวนะเดี๋ยวดูว่าผมจะไปได้เปล่า อ๋อไฟแดงถ้าเราผ่าไฟแดงเมื่อกี้มันจะเป็นแบบเมื่อกี้เลย โอ้โห เราไม่น่าผ่าไฟแดงเลยว่ะแสดงว่าแบบนี้นี่คือเวลาเราเล่นนี้ห้ามผ่าไฟแดง นะ โอเคก็ตอนนี้เราวิ่งมาจะสุดแมปแล้วเดี๋ยวดูแผนที่ต่อไปทางไหนเนี่ยตรงมาแล้วก็มาเลี้ยวขวาหวังว่าจะมีทางเลี้ยวนะด้านหน้า ภาวนาให้มีทางเลี้ยวแล้วกันนะครับถ้าไม่มีทางเลี้ยวนี่คือจบอะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีทางเลี้ยวอยู่ เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวก่อนเลยนะครับโอ้โหไฟเลี้ยวนี่ก็คือแบบแสบตามากเลยอะ โอ้ยดูทางเข้าโรงโม่ดิ โอ้ทางไม่ค่อยดีเลย ไปฮะ โลโม่เราอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยว เราต้องเลี้ยวทางเมื่อกี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่อ่ะนะ เลยครับเลยทางเลี้ยวครับผม เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวเข้าทางเมื่อกี้ เปิดไฟเลี้ยวก่อน โอ้โหไฟเลี้ยวนี่แสบตามากเลย ใช่ไหมดิ ไม่ใช่มั่วซั่วเลย <laughs> ไหนอ่ะ เข้าทางไหนเอ่ยโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ยอยู่ในป่า นะครับ โลโม่อยู่ในป่าครับโอ้โหอ๋อนี่ไง ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เขากำลังจะขุดหินนะครับผม เดี๋ยวเราไปโหลดหินก่อนนะครับเอ้ยโหลดดินดิเฮ้ยเป็นอะไรกับหินเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ชิบหายแล้วทุกคน อะไรวะเมื่อกี้สงสัยเข้าโค้งแรงไปหน่อยคว่ำเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยวันนี้มีแต่เรื่อง ขับลงทางแล้วรถยังมาคว่ำอีกนี่มีระบบพลิกตัวอัตโนมัติ <laughs> sorry หลายๆครับผม sorry หลายๆนะฮะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับโอ้วันนี้โคตรเบลอเลยว่ะวันนี้โคตรแบบอะไรวะ <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวเข้าไม่ตรงอีก เอาสักอย่างสิลูกพี่ พี่นี่นอนน้อยจัดอะลูกพี่อะเบลอแล้ว แล้วคือผมต้องไปวนรถใหม่แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้เอาครับผม เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้เอา โอเค นี่ จอดให้ตรงหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินไปนะ ต้องท่องไว้ครับดินนะครับดิน ไม่ใช่ว่าจะไปเอาไปโหลดหินมานะครับไม่ใช่นะฮะ จอดให้ตรงครับผม แล้วก็ดินใช่ไหมโอเคปั๊บโอเคครับผมโอ้โหดู สายแบกครับสายแบก ของจริงนะฮะ สายแบกของจริง ร็อกกี้สายแบกนะครับ โอ้โหดูดิ นี่ถ้าขึ้นเขานี่ผมว่าขึ้นไม่รอดแน่นอน 100% เลย ดูใส่มาซะโหหลังเต่าเลยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่หลังเต่านะน่าจะเป็นหลังอูฐมากกว่านะครับพูนๆแบบนี้ นะฮะ โอ้โหดูเสียงเบรกลมดิ คือเมื่อกี้ผมเลี้ยวเฉยๆแล้วรถมันคว่ำว่ะเดี๋ยวผมต้องค่อยๆไปแล้ว ไปฮะ โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยล็อกกี้เนี่ยขนาดใส่หนักขนาดนี้ยังวิ่งออกได้สบายเลยอะ แต่ถ้าเป็น360นี่วิ่งไม่ออกนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ล็อกกี้นี่สบายครับ พลังคุณปู่ครับ ปั๊มสายครับปั๊มสายนี่ เอ้ยเบรกไม่อยู่ <laughs> รถหนักอ่ะ เบรกไม่อยู่ครับผม แค่ไม่ออกเลย โอ้เจอรถกระป๋องจี้ตูดแล้วครับตอนนี้ ไปฮะ ตามช้าหน่อยครับผม โอ้โห ลั่นจัดเลยอ่ะ อันนี้บางฝุ่นขยับหรือเปล่าเนี่ยบางฝุ่นขยับด้วยนะครับ โคตรเท่ ดูรถกระป๋องกำลังจี้ตูดผมเลยอ่ะ ผมไม่กล้าไปเร็วว่ะทุกคนรถหนักนะครับ นี่ครับภายในโอ้ภายในยังหรูอ่ะเฮ้ยมีเครื่องเสียงด้วยป่ะ ยังไงไม่ธรรมดานะเนี่ย บอกได้บอกหน่อยครับผมเอ้ยโดนกล้องถ่ายรูปอ่ะ ชิบหายแล้วไฟแดง เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ <laughs> ชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่เฮ้ยไฟเขียวพอดีครับ เอาวิ่งไม่ออก อย่าแล้วพี่เอ้ย โอ้ยดูดิ วิ่งแทบไม่ออกเลยนะครับผม เมื่อกี้เรามาทางไหนเอ่ย มาทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนเดี๋ยวหลงทางนะครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เราต้องวนขวามาตรงนี้อ๋อ โอเคครับ วนซ้ายครับวนซ้ายไม่ใช่วนขวา โอ้ยหนักเอาเรื่องว่ะทุกคนหนักเอาเรื่องอ่ะ หนักมากนะครับผม โดนรถเก๋งปาดหน้าว่ะ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนครับผมเพื่อปาดหน้ารถเอ้ยชิบหายแล้วโทษทีครับ ไปทันแล้วลูกพี่เอ้ยรถเบรกไม่อยู่ว่ะ เติมน้ำมันก่อนครับผม วิ่งงานนี้น้ำมันก็ไม่ได้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาตู้นี้ดีกว่า โอเค ดีเซลเต็มถังครับผมอันนี้ถ้าเติมเต็มถังนี่ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทละมั้ง นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมันก่อนอันนี้ปั๊มอะไรดิปั๊ม42ปั๊มอะไรวะ <laughs> ปั๊มอะไรวะปั๊ม42นะครับ มีด้วยเหรอปั๊ม42นะครับผม โอ้ยมีร้านป่ายางด้วยนะฮะ โอเคก็น่าจะเติมเสร็จแล้วแหละนะครับผมไปฮะ ให้เด็กปั๊มเติมนะครับไม่เห็นเด็กปั๊มสักคนนะฮะโมเอา อู้วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก หนักเกินครับหนักเกิน บรรทุกมา100 กว่าตันนะครับ เสียงเบรกลม เอาใจเย็นลูกพี่เอ้ยให้ผมไปก่อน ผมไปก่อนลูกพี่เอ้ยผมไปก่อน โหยวิ่งแทบไม่ออกเลยอ่ะ หนักมากนะครับ หนักเกินครับหนักเกินนะฮะ เฮ้ยนี่เรามาถึงแล้วนี่หว่า โหถึงเร็วอ่ะ เดี๋ยวเราตีไฟเลี้ยวรอเลยแล้วกันนะครับ ไหนเอ่ยทางเข้าทางเข้าทางออกทางออกทางเข้า อยู่ไหนเอ่ย หลงทางแล้ว หลงทางแต่เปิดคลิปมาแล้วนะครับผม เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เสียงเบรกลมหวานเจี๊ยบ อ่ะเดี๋ยวเรารอไฟเขียวก่อนครับผมไฟแดงนานซะเหลือเกินนะครับ มาแล้วไฟเขียว มาแล้วครับผม ดินด่วน ดินด่วนมาแล้วครับดินด่วนมาแล้ว อ๋อมันเป็นโรงงานนี่หว่าตรงนี้ โรงงานอะไรสักอย่างแหละ เบรกจะไม่อยู่แล้วลูกพี่เอ้ย ไปทางไหนอ่ะ จริงๆเราไปลงด้านหลังก็ได้นะ แต่เราไปลงด้านหลังดีกว่า โอ้ยดูดิ ล้อฟรีครับโอ้โห เอาเรื่องจัดนะฮะ สุดติ่งกระดิ่งแมว พลังล็อกกี้ครับอันนี้น่าจะเป็นเทอร์โบนะครับผม น่าจะเป็นตัว240เทอร์โบ เดี๋ยวเราลงฝั่งนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีทางลงหรือเปล่าอ่ะฝั่งนี้ อย่าเลินล่ะลูกพี่เอ้ย ไม่มีทางลงซะด้วย ไม่เป็นไรเราดัดได้ครับรัดได้ อันนี้กองดินที่เขาเอามาเทไว้ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเทด้านล่างนะครับผม ต้องเบรกนะครับตรงนี้ ชันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอารถมาอยู่ครับค่อยๆลง ค่อยๆลงครับผม หวานเจี๊ยบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเบรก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  เดี๋ยวเราเทตัวลูกก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาวิ่งไม่ออกแล้ว หนักจัดนะครับผมหนักจัดเอาทำไมมันไม่เทวะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วว่ะโอ้ ตรงนี้มันเทไม่ได้อะทุกคนมันไม่ให้เทครับมันให้เทเฉพาะจุดสีฟ้านะครับผมต้องหาจุดเทแล้วแหละ ตอนนี้เทไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้จะขึ้นไหวไหม เอาละครับจังหวะนี้ พลังล็อกกี้240โอ้ยโคตรแรง ไหวไหมไหวไหม โอ้โหนึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ เฮ้ยทุกคนผมต้องไปหาที่เทไว้แล้วแหละ นะครับพอดีตรงนี้มันไม่ให้เทอ่ะ ผมก็ลืมไปนะครับจุดสีฟ้ามันเทไม่ได้ครับผม เทตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยไม่มีที่เทเลยอ่ะสีฟ้าโอ้โห งามไส้แล้วอ่ะ หาที่เทไม่มีเลยลุงพี่เอ้ย พลาดครับผิดพลาดทางเทคนิค ผมก็ลืมดูเอ๊ะจุดสีฟ้านั้นมันไม่ให้เทเอ้ยไม่ใช่ มันไม่ขึ้นสีฟ้าให้เราเทอ่ะเอ้ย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  ทำไมลูกเราเป็นแบบนั้นวะ แปลกนะเฮ้ยแปลกๆนะ กลับรถไม่ได้ว่ะ อู้ย ไปไวครับ เอาแล้วลูกพับไปแล้ว ตรงเต็มกำลัง ยังได้อยู่ครับผม เดี๋ยวมันเทในโกดังได้ไหมเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเทในโกดังได้ว่ะ เทในโกดังได้ครับเทในโกดังได้นะฮะ เทในนี้ได้ครับผม อันนี้จะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจโรงงานอะไรวะเนี่ย โรงงานผักเหรอ โอ้ยมีแต่ผักมีแต่เห็ด ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราเทให้เขาตรงนี้แล้วกันนะครับผม เทแอบไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เอาดินมาปลูกผักนะครับ พอดีมันเทตรงจุดก่อสร้างมาได้ครับผม ผมก็ลืมดู นี่ฮะ ถอยเอวอ่อนไปเลยระดับนี้ ล็อกลงล็อกลูกไม่ต้องนะฮะ เดี๋ยวเราดัมเลยแล้วกันนะครับ นี่ไงดัมได้เห็นป่ะ โอ้โหดูดิ อย่างเท่ อู้เสียงลั่นเสียงลั่น เอาละฮะเดี๋ยวเราเอาตัวลูกไปจอดไว้ก่อนเดี๋ยวเราออกด้านหน้าได้ครับ ตรงนี้ก็เทดินได้นะทุกคนเนี่ย จะเป็นที่โหลดดิน ล็อกกี้สายแบกครับวันนี้ อุ้ยลั่นมาก บีบในโกดังครับตรงนี้เป็นโกดังมิดชิด โกดังใหญ่มากเลยนะฮะอันนี้เขาน่าจะกำลังสร้างใหม่ ดำเลยฮะ โอเคเทเสร็จแล้วนะครับโอ้โหเบาตัวเลยอ่ะ เบาตัวเลยอ่ะทุกคน ต่อตัวลูกเสร็จแล้วนะครับแต่เราออกมาเจาะด้านนอกดีกว่า ฝั่งซ้ายนี้กระหล่ำนะครับกระหล่ำปีฝั่งขวานี้น่าจะเป็นมะเขือเทศนะฮะ โอเคครับผมโอ้เสียดายอ่ะในเขตก่อสร้างมันไม่ให้เทนะครับ ผิดพลาดครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นะครับผม โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นล็อกกี้หล่อๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็เดี๋ยวมีต่ออีกแน่นอนนะครับผมสำหรับล็อกกี้คันนี้นะครับบอกเลยว่าชอบมากนะครับทั้งเสียงท่อทั้งรูปทรงนะครับผม สวยงามนะฮะเอาละทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม